มาดูค่ะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าคือพลังงานอยู่ฝั่งถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย ดูชีวิตดูกันยาวๆนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณยังเจอเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์ หรืออะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตแล้วรู้สึกว่ามันจะผ่านไปได้ไหม คุณผ่านได้แน่นอน ผ่านได้แน่นอน คุณแค่ให้กำลังใจตัวเอง ไม่แน่นะคะ พรุ่งนี้คุณอาจจะเจอเรื่องมหัศจรรย์ก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะนะ ชีวิตของเราไม่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นดูยาวๆนะ บางคนวันนี้อาจจะมี แต่วันหน้าอาจจะหมดก็ได้ถ้าคุณใช้ชีวิตประมาท หรือถ้าวันนี้ ใครที่ยังกำลังล้มอยู่นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณกำลังจะลุกเพื่อที่จะกระโดดให้มันสูงขึ้นนะ ดูกันยาวๆค่ะ ให้กำลังใจตัวเองนะคะ มีให้กำลังใจนะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ เห็นไหมคะ The Death ขึ้นมา ไพ่ใบนี้นะคะ สัญลักษณ์ของการสิ้นสุดการจบลง แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ ถ้าหากไม่จบนะคะ จุดใดจุดหนึ่งคุณจะไม่มีการเริ่มจุดใดจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีศูนย์ก็ไม่มีหนึ่ง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาอวยพรนะคะ คุณไม่ตายหรอกค่ะนะคะ ไม่ตายหรอก แต่สิ่งที่คุณเจออยู่มันอาจจะเป็นเรื่องหนักหนานะคะ เหตุการณ์ที่ผ่านมานะ หรือกำลังประสบอยู่ เป็นเรื่องที่คุณอาจจะ ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ การจากลา จากเป็นจากตายยังไงก็ต้องจาก ถ้าคุณรู้สัจธรรมของชีวิตนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใหม่นะคะ ใบนี้มาบอกแล้วว่าสิ่งที่มันสิ้นสุด สิ่งที่มันจบลง มันจะพาคุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และจะพาไปสู่จุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะเอามาดูกันใบต่อไปอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ เห็นไหม คุณพร้อมที่จะไปหรือยังนะคะ The Fool ขึ้นมาเห็นไหมThe Death ขึ้นคือการจบลง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ The Fool คือใช้ชีวิตอิสระนะคะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดินตามเกมโลกนะ เราเกิดมาไม่รู้ว่าวันสุดท้ายของเราวันไหน ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด แต่อย่าเบียดเบียนใคร ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณพร้อมที่จะไปหรือยังนะคะ แต่คนที่มาเจอคลิปนี้ไม่เชื่อว่าทุกคนพร้อมนะคะเห็นไหมสัมภาระไม่ต้องแบกอะไรเยอะค่ะนะคะ ไม่ต้องแบกอะไรเยอะนะ ไปได้โดยไม่ต้องแบกจะไปง่ายกว่านะคะวันนี้ อะไรที่ทำให้ชีวิตเป็นภาระวางมันไว้ข้างๆนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดณปัจจุบัน แล้วคุณจะไม่ต้องไปถามหาวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ คุณจะถามว่าดวงคุณจะดีไหมวันนี้คุณทำดวงคุณดีแล้วหรือยัง อันนี้พูดเลยนะคะ ใครจะดูดวงกับมี่นะคะ จะไม่บอกนะว่าคุณจะรวยเมื่อไหร่ คุณจะรวยตอนไหน คุณสร้างเหตุหรือยังนะคะ คุณสร้างเหตุหรือยัง แต่การมาดูกับมี่ดูเพื่ออยากรู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้านะคะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไร เราจะได้ป้องกัน เราจะได้หาวิธีการเพื่อที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะมาดูว่าจะดี ดวงจะรวย ดวงจะปลดหนี้ได้ไหม คุณต้องสร้างเหตุด้วยนะคะ ปลดหนี้อ่ะคุณเก็บเงินแล้วหรือยัง อันนี้พูดตรงนะคะ บอกเลยพูดตรง ถ้าใครไม่โอเคก็เลื่อนผ่านนะคะ เราจะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้พูดให้คนงมงายนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่า เอาความเป็นจริงมาพูดกันเนาะใช้ไพ่นะคะ เป็นแนวทางเป็นที่ปรึกษานะคะ มาดูกันเห็นไหมคะ ความสุขรอคุณอยู่คุณมีความสุขได้เลย อย่างที่มี่บอกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด นี่คือไพ่10ถ้วย ความสุขความสมหวัง คุณมีได้เลยณวันนี้ณตอนนี้ณที่ดูคลิปนี้ คุณอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอว่าคุณต้องมีบ้านหลังโต มีบ้านหลังใหญ่หรือปลดหนี้ได้ก่อน ไม่มีทาง ไม่มีทาง อันนี้พูดเลยค่ะ ในวันที่คุณมีเงิน1 ล้านบาทอยู่ในบัญชี คุณก็ไม่มีความสุขอยู่ดี เชื่อมี่นะคะ ในวันที่คุณต้องการแล้วคุณได้ คุณก็ไม่มีความสุขนะคะ ปลายทางมันคือ GPS มันคือปลายทางอะแต่วันนี้ระยะทางระหว่างทางมันสำคัญกว่า เราไม่รู้ว่าปลายทางเราจะถึงเมื่อไหร่ แต่ณวันนี้เรามีความสุขให้ได้นะคะ คุณจะไม่ถามหาวันพรุ่งนี้ จะไม่ถามหา3 เดือน 3 ปี บอกวันนี้มีความสุขให้มันได้นะคะ นี่คือความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะ ครอบครัวอบอุ่น คุณสร้างมันได้เลยนะ ปัจจุบันนี้ค่ะ ไม่ต้องรอว่าจะมีเงินเท่านู้นเท่านี้แล้วคุณจะมีความสุขไม่มีทาง ไม่มีทางค่ะ พอถึงจุดนั้นมันก็มีเรื่องให้คุณเครียดวิตกกังวลอยู่ดีนะคะ เอาวันนี้ให้ดีที่สุด อันนี้คือเรื่องจริงนะใบต่อไปอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ ช่วงนี้อาจจะพูดตรงหน่อยนะคะครูรุมาให้สื่อสารแบบนี้ เห็นไหม ขนลุก ครูบาอาจารย์ให้สื่อสารแบบนี้แล้วมาจริงๆ ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข เดินทางทางโลกกับทางธรรม คู่กันไป เราเกิดมานะคะ มาเพื่อแก้ไขสถานการณ์เหตุการณ์บางอย่างให้มันดีขึ้น วันนี้บอกเลยค่ะว่าถ้าใครเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าทำไมฉันต้องมาเจอแบบนี้ ให้รู้ไว้เลยค่ะ คุณเคยสร้างมันขึ้นมาแล้วนะคะ คุณเคยทำแบบนี้กับใครมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้หน้าที่ของคุณคือทำให้มันดีที่สุด เลิกบ่นค่ะ แล้วก็หาทางออกให้ได้ ทุกอย่างมีทางออกนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ผู้รู้นำทางนะคะ คุณมีทางออกทางแก้แน่นอนนะ ให้ใช้ชีวิตทางโลกควบคู่กับทางธรรมนะคะ นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์จะสื่อสาร ขอใบสุดท้ายค่ะนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรนะ เงินที่คุณจะได้ คือเงินที่คุณพยายามนะคะ ของมี่ไม่ได้บอกว่าคุณจะมีโชค ทุกคนมีโชค แต่ขึ้นอยู่กับคุณนะสร้างเหตุหรือเปล่า คุณให้ออกไปไหม แต่นี่คือผลผลิตที่คุณตั้งใจ คุณตั้งใจก่อนค่ะนะคะ วันนี้อยากมีเท่าไหร่คุณมีได้เลย คุณสร้างมันได้เลย ทุกคนมีโอกาสรวยหมดค่ะนะคะ คุณต้องวางแผน ไพ่ใบนี้คือการวางแผนนะคะ คือการวางแผนแล้วเดินตามเป้าหมาย สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณพยายามค่ะ คุณได้แน่นอน7เหรียญคือความพยายาม ผลผลิตผลิดอกออกผล การลงทุนงอกเงยมีกำไร คือคนที่ตั้งใจทำงาน คนที่ศึกษาพัฒนาเรียนรู้นะคะ ให้ออกไปเท่าไหร่ คุณจะได้ย้อนกลับมาเท่าทวีคูณ อันนี้บอกเลยค่ะ ถ้าวันนี้ตัวเองยังไม่ได้สร้างอะไรนะคะ อยู่เฉยๆแล้วรอโชค แน่นอนว่ายากนะคะ ปล่อยให้โชคเป็นแค่โบนัส แล้วก็มาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คุณอย่าไปคาดหวังนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวัง คุณผิดหวังแน่นอน ขออีกหนึ่งใบ ใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไร อยากจะบอกอะไรเนาะ ยังไงคุณมีแน่นอน คุณแค่ทำตัวเองให้มันคู่ควรกับสิ่งที่คุณอยากได้อะวันนี้นะคะ อยากรวยเท่าไหร่ คู่ควรหรือยังนะคะ คู่ควรกับเงิน1ล้าน เงิน10ล้าน เงินแสน เงินล้านแล้วหรือยังนะคะทำหน้าที่ตัวเองเต็มที่แล้วหรือยังเห็นไหม การเฉลิมฉลอง ยังไงคุณก็มี ยังไงคุณก็ได้ คุณทำงานด้วยความสุขค่ะนะ แล้วจะมีคนมาช่วยคุณ คนที่มองเห็นและมองไม่เห็น เห็นไหม มีพลังงานบางอย่างที่รอสนับสนุนคุณอยู่ แต่คุณต้อง active คุณต้องออกแรง คุณต้องช่วยตัวเองก่อน ทำให้มันมีความสุขณปัจจุบันนี้เลย เป็นกำลังใจให้นะคะ